ร้าน ZGOLDTH บริการรับเติมเกมหลากหลายเกมนะครับ ได้รับความไว้วางใจจากลูกค้ามากกว่า หนึ่งแสน ราย ตอนนี้เขารับเติมเกมอย่าง Solo Leveling Arise ด้วยนะครับ เติมผ่านหน้าเว็บพร้อมใช้คูปองส่วนลดได้เลย และยังมีเกมอื่นอีกมากมายนะครับ เติมรวดเร็วทันใจคลิกผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลย
สวัสดีทุกคนนะครับ ก็สำหรับวันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับข่าวสารสั้นๆ ที่เกม Solo Leveling Arise เราเนี่ยได้มีการประกาศไปเมื่อ สอง วันที่แล้วนะครับ นั่นก็คือในส่วนของ collab ครั้งถัดไป นั่นก็คือ ฟรีเรน นะครับ แน่นอนว่าตาม leak เขาบอกว่ามันจะมาช่วงมกราหรือต้นปีนะครับ หารู้ไหมครับ มันมาเดือนนี้ครับ ใช่ครับ มาเดือนนี้ มาอัปเดตที่ถึงอีก สอง สัปดาห์ข้างหน้าคือ ถ้าคุณสังเกตจาก roadmap ที่ผมขึ้นให้นะครับ คุณจะสังเกตเห็นว่าเราไม่เห็นว่าตัวละครประจำเดือนนี้เป็นตัวอะไรนะครับผมก็เลยคิดในใจว่าเป็นตัวแบบพิเศษหรือเปล่าอะไรแบบนี้สรุปคือโผล่ออกมา collab นะครับซึ่งแน่นอนว่าตามข้อมูลที่เขาให้มาเนี่ยจะมีมา สาม ตัวก็คือฟรีเรนเฟนแล้วก็สตาร์กนะครับซึ่งผมไม่ค่อยดูเรื่องนี้เท่าไหร่นะผมรู้จักแต่ฟรีเรนนะครับก็ฟรีเรนเป็นแม่มดนะครับที่เป็นเอลฟ์ก็จะอายุยืน ซึ่งอันนี้เป็น water sup น่าจะเป็น sup แหละยังไงซะยายแกคงไม่เหมาะที่จะเป็น ดี พี เอส นะครับถ้าเป็นมาจริงก็น่าจะหาเนาะต่อไปเฟนอันนี้ผมมองว่าเป็นไฟ ดี พี เอส ก็เหมาะสมดีนะครับก็ถือว่าจะได้มีตัวละครมาแทนคานาเอะนะแต่ว่าอันนี้เราต้องรอดูว่าเป็นแบบคานาเอะคือใช้ attack คำนวณ damage หรือว่าใช้ defense นะครับเพราะว่าธาตุไฟยังไม่เคยมีตัวละครตัวไหนใช้ defense ในการคำนวณ damage นะครับคือยังไม่มีเลยสำหรับธาตุไฟนะ ต่อไปเป็น Stark ครับ Fire Breaker Damage คือมันเป็นเบรกอีกแล้วอ่ะอูกี้เพิ่งจะเป็นเบรกไปนะครับจะมีเบรกซ้ำอีกแล้วเหรอผมมองว่าเนี้ยตำแหน่งค่อนข้างจะซ้ำไปหน่อยนะครับอาจจะเป็นธาตุอื่นซ้ำมากกว่าแต่แน่นอนนะครับด้วยความเป็น leak เราเชื่ออะไรไม่ค่อยได้อยู่แล้วก็เชื่อครึ่งนึงอีกครึ่งนึงก็อย่าเชื่อดีกว่านะครับก็รอวันที่ ยี่สิบ ก็คือมันอัปเดตวันที่ ยี่สิบสาม ใช่ไหมเดี๋ยววันที่ ยี่สิบ เนี่ยเขาก็น่าจะมาไลฟ์สดแล้วนะครับว่าจะมีอะไรอัปเดตเข้ามาบ้างเนาะต่อไปก็จะเป็นในส่วนอาวุธใหม่นะครับก็คือซอสหรือว่าดาบธาตุแสงของฮิมดอลนั่นเองอันนี้ผมมองว่ามาติดไปนะคุณเพิ่งจะออกหอกกับดาบเอนิโอไปนะครับอ่าน่าจะเว้นหน่อยก็ดีนะอันนี้แต่แน่นอนครับเป็น leak เหมือนเดิมเราต้องรอดูนะครับว่าจะมาจริงหรือเปล่านะสำหรับดาบเนาะแน่นอนนะครับว่าใครที่ต้องการที่จะเปิด collab ฟรีเรนครั้งนี้ก็เก็บคลิปนี้เป็นพิจารณาก่อนนะครับว่าเกมได้มีการ collab มาแล้วรอบนึงคือไอเดลแล้วพอมีการ collab ไอเดลเสร็จปั๊บมีตัวละครบางตัวสามารถใช้งานได้กับตัวบางตัวมีการไปทับกับตัวก่อนนะครับยกตัวอย่างเช่นกรณีของที่มีปัญหากันมาก็คือจะเป็นโซยอนกับโกโตะนะครับคือสองคนนี้มีปัญหาคือเป็นเบรกธาตุลมเหมือนกันแต่ว่าสถานะการ buff เนี่ยโกโตะจะเน้นปริมาณ damage ส่วนโซยอนเนี่ยเขาจะเด่นเรื่องการที่มี buff ถาวรนั่นก็คือทักษะสามดาวนั่นเองก็คือตัวนี้นะครับ East Boost อันนี้เป็นทักษะถาวรซึ่งขอแค่เราติดเข้าไปในทีมเนี่ยมันติดเลยนะครับทำให้ข้อดีข้อเสียเนี่ยมันต่างกันแน่นอนว่าบางคนก็เลือกใช้โกโตะต่อไปบางคนก็ย้ายมาใช้โซยอนนะครับกับอีกหนึ่งตัวละครก็คือน้องมินนี่นะครับมินนี่อันเนี้ยก็เพิ่งจะได้รับการ buff มาเพราะว่าเกมเขาได้มีการออก damage ธาตุมืดพร้อมกันสองตัวนะครับคือมินนี่มาก่อนเดือนที่แล้ว แล้วก็ patch ปัจจุบันเนี่ยเป็นของพ่อพี่ซองหรือ SUNGILHWAN นะครับทำให้ได้มีการ buff ปริมาณ damage ของ skill มรณะอาณาจักรตอนแรกที่ หนึ่ง ดาวมันจะเป็น สิบ และ สามสิบ นะครับคือ สามสิบ ตอน สาม ดาวมันกลายเป็น สามสิบ และ ห้าสิบ ก็คือ buff ให้ปริมาณ damage ธาตุพืชของมินนี่เนี่ยแรงขึ้นนะครับมันทำให้เกิดการถกเถียงหรือว่าเรียกว่าแทบจะพิมพ์ใส่กลางไลฟ์เลยครับจนทาง Develop หรือว่าแอดมินที่เขาดูแลฝั่งแชทเนี่ยเขาต้องออกมาแบนแล้วก็ระงับคนที่สแปมข้อความไม่เหมาะสมนะครับว่าคุณเพิ่งจะออกมินนี่ไปนะทำไมคุณถึงออก SUNGILHWAN มาอีกนะครับซึ่งอันนี้ถ้าเรามองในมุมมองผู้เล่นใช่ครับเกมเขาก็ผิดที่เขาออก damage สองตัวแต่ว่าถ้าเรามองในมุมมองผู้เล่นปกตินะครับด้วยความที่ว่าเขาเป็นตัวละคร collab ใครที่ไม่ทันมันจะไม่มี damage เลยนะครับอย่างเช่นมี content ใหม่มาใช้ damage ธาตุมืดเงี้ยคนที่ตาม collab หลัง Idle มาเขาจะไม่มีทางเปิดมินนี่ได้เลยนะครับเนื่องจากเป็นตัวละคร collab มันจะต้องจ่ายค่า collab ซ้ำอีกรอบนึงเพื่อตัวละครมาขายนะทำให้เขาเลือกที่จะออกพ่อพี่ซองมาเป็น damage ต่อให้คนที่เปิดไม่ทันมาเปิดนะครับแต่ว่าปัญหานี้แก้ไขได้ง่ายด้วยการเว้นหนึ่งเดือนครับก็คือเอาตัวไหนก็ได้อะมาคั่นเดือนนี้แทนโดยโดยที่ไม่ใช่ damage อะอย่างเช่นคั่นด้วยเบรกอะไรแบบเนี้ยคั่นด้วย support แบบเนี้ยแล้วเดือนถัดไปเปิดในพ่อพี่ซองอะแบบนี้มันจะโอเคมันจะไม่โดนกระแสด้านลบนะครับแต่นี้ผมไม่รู้ว่าเขาวางแผนกันยังไงถึงเปิด damage พร้อมกันสองตัวนะซึ่งเอาจริงๆแล้วประเด็นเนี้ยมันจะคล้ายคลึงกับกรณีของธาตุน้ำนะครับก็จะเป็นในส่วนของซูฮากับชาแฮอินที่เลือกว่าออกมาติดๆกันนะครับก็คือชาแฮอินเนี่ยมาเดือนสี่ส่วนซูฮาวาเนี่ยมาเดือนหกนะครับซึ่งสองตัวนี้เป็น damage ธาตุน้ำเหมือนกันแต่ชาแฮอินเป็น Defense ซูฮาวาเป็น Attack นะครับแต่สองตัวละครตัวนี้เป็นสายเดียวกันก็คือสายเก็บ stack คือยิ่งปลายเกมยิ่งเก่งนะแต่ว่าชาอินสามารถเก็บ stack ได้เก่งกว่านะครับคือชาอินเนี่ยสามารถเก็บ stack ได้สูงสุดที่สามร้อยหกสิบ stack นะครับคือ Defense เพิ่มให้ตัวเองได้สูงสุด สามร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะถือว่าเยอะนะแต่ว่าซูฮาวาเขาเก็บได้ หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ จาก stat ของสัตว์ป่านะครับก็แน่นอนมันมีปัญหาก็คือได้มีการเปรียบเทียบนะครับว่าตัวนี้ตัวไหนดีกว่าสุดท้ายผลออกมาเนี่ยชาอินดีกว่านะครับเพราะว่าถ้าเราจะนำตัวละครไปลงในส่วนของยอกมุนยอกมุนเนี่ยมันจะมีสองตัวละครที่เราต้องพึ่งสถานะพิเศษก็คืออัมพาตเราไม่สามารถฟื้นฟูได้ซึ่งแน่นอนมันใช้ทั้งสองสถานะในส่วนของบอสยอกมุนนะครับก็ถือว่าครบครันพอดีนะ skill support เนี่ยก็ทำให้ไม่สามารถฟื้นฟูได้นะครับก็เหมาะสำหรับใครที่จะนำไปลงยอกมุนซะมากกว่ามันก็เลยเป็นสาเหตุที่ว่าซูฮาวาไม่ค่อยมีใครใช้นะครับแต่ตอนนั้นกระแสมันยังตีกลับไม่ค่อยเยอะเพราะมันมีเรนนาร์ดมาคั่นกลางนะครับแต่อันนี้คือไม่มีอะไรมาคั่นกลางเลยนะเดี๋ยวเราลองมาวิเคราะห์กันนะครับว่าการที่ฟรีเรนจะมาเป็น support ธาตุน้ำเนี่ยจะต้องดีกว่าเหมยหลินยังไงนะครับอย่างแรกเลยก็คือเหมยหลินเนี่ยเขาจะเด่นเรื่องการเพิ่มค่าพลังโจมตีและพลังป้องกันนะครับแล้วก็มี status ที่เพิ่ม damage core attack เพิ่มพลังป้องกันและพลังโจมตีนะครับอะไรมาเนี่ยอัตรา critical ปริมาณ damage core attack ก็คือมันออกมาพร้อมช่วงที่อลิเซียครับทำให้ stat ตัวละครเนี่ยเหมือนอยู่เพื่ออนาคตนะครับก็มันอยู่ในทั้งชาอินแล้วก็อลิเซียเลยเพราะว่าเพิ่มพลังป้องกันก็ได้ core attack ก็ได้นะครับอันนี้แหละเป็นข้อดีของเมยหลินแต่ข้อเสียของเมยหลินก็คือ เหมยหลินไม่ได้มีเพิ่มปริมาณ damage ให้นะครับ ซึ่งเป็นตัวที่เก่าแล้วถามว่าเก่าขนาดไหนก็เกมอยู่มาก็ตอนนี้ก็ ห้าร้อย วันนะ แปลเป็นก็มันปีครึ่ง ตัวละครเนี้ยออกมาประมาณเดือน สาม เดือน สี่ นะครับ ก็นานมากแล้วแหละ ถ้าเราเปรียบเทียบกัน ถ้าฟรีเรนมาเหมยหลินจะตก meta ไหมคำตอบก็คือไม่นะครับ เพราะว่าเหมยหลินเนี่ยมันเพิ่มค่าส่วนกลางให้คือพลังโจมตีพลังป้องกัน Core Attack แล้วก็ ulti เนี่ยจะเพิ่ม status พื้นฐาน สิบหกเปอร์เซ็นต์ นาน ยี่สิบสี่ วินะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือเหมยหลินสามารถที่จะลบเกราะขาวได้ด้วยนะครับ คือข้อดีน้องเยอะมากเลยแหละ ซึ่งอันนี้ผมมองว่าถ้าฟรีเรนมา มันไม่ได้มาเป็นตัวทดแทนนะครับ แต่แค่ว่าจะใช้กันคนละสถานการณ์แค่นั้นเอง ถ้าคุณเจอบอสเกราะขาวเยอะๆ แล้วคุณขี้เกียจตี คุณก็ยังสามารถนำเหมยหลินไปลบได้อยู่นะครับ ต่อไปเรามาดูกันที่กรณีของเฟรนกับสตาร์กกันบ้างนะครับ ก็ตามที่เขาเขียนบอกไว้นะว่าเฟรนจะมาในรูปแบบของไฟ ดี พี เอส สตาร์คเป็นเบรก ดี พี เอส นะครับ ก็สำหรับสตาร์คผมขอพูดตรงๆเลยว่าน่าจะมีปัญหานะครับ เพราะว่าดันมาทับกับอูกี้นั่นเอง ซึ่งอูกี้ก็เป็นเบรกที่มีประสิทธิภาพดีอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสกิล Quick Time Event หรือสกิล Support ที่สามารถเพิ่มปริมาณ damage สกิลทั่วไปและปริมาณ damage ธาตุไฟให้ได้ หรือว่าจะเป็นทักษะตอน สาม ดาวและ ห้า ดาวที่มีในส่วนของ Afterglow ที่สามารถ buff ปริมาณ damage สกิลทั่วไปและ ultimate ให้เพื่อนในทีมได้เนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ปริมาณ damage critical อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือตัวละครน้องไม่ได้แย่เลยนะ ถ้ามีสตาร์ออกมาอีกตัวนึงอ่ะ อันนี้อาจจะมีโอกาสจะทับลายกันสูงนะครับ ต้องรอดูว่าเขาจะออกยังไงไม่ให้มันไม่ทับกันเองนะ ส่วนตัวต่อไปคือ ดี พี เอส นะครับ แน่นอนว่า ดี พี เอส ธาตุไฟตัวล่าสุดที่ออกมาคือคานาเอะก็ตอนนี้เดือน สิบ นะครับ คานาเอะออกมาเดือน สอง ก็มาผ่านมาแล้ว แปด เดือน และแน่นอนว่าธาตุไฟนะครับ ยังไม่เคยมีตัวละครตัวไหนที่ใช้ Defense ในการคำนวณ damage นะครับ ไม่เหมือนกับกรณีของธาตุลม ลมเป็นเลนนาร์ด น้ำเป็นชาแฮอิน มืดเป็นชาลอตกับมินนี่ใช่ไหมครับ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของไฟครับ ใช่ครับทุกคน ไฟยังไม่เคยมี ดี พี เอส Damage ที่เป็น Defense เลยจริงๆ เราต้องรอดูว่าตัวละครตัวเนี้ยจะเป็น Defense ที่เป็น Damage หรือเปล่า หรือว่าเขาจะเก็บไว้ให้ในส่วนของ Christopher Reed ที่จะมาตอนเดือนสิบสอง ที่จะเป็นในส่วนของพายแสงอีกคนหนึ่งนะครับ ที่มีร่างจำแลงคล้ายโทมัส อันนั้นจะเป็นสายธาตุไฟนะ เราต้องรอดูว่าตัวละครเนี่ยจะเป็น Defense หรือเปล่านะครับ ถ้าเป็น Defense ก็ถือว่าตัวละครที่แหวกไปก็จะกลับมาเนาะ พูดถึงเรื่องอาวุธที่มาใหม่อย่างดาบของฮิมดอลนะครับ ซึ่งผมมองว่าอันเนี้ยน่าจะมาแทนกระบองนะ เพราะกระบองมันเป็นสายโจมตีฮิตเดียวแล้วแรงนะครับ ดาบเนี่ยผมอยากได้กรณีเดียวกับดาบเอนิโอนะครับ ก็คืออาจจะมีสาระที่ช่วยให้ damage แรงขึ้นได้อย่างเช่นไฟฟ้าช็อตนะครับ เพราะว่าธาตุแสงอ่ะมันมี status เกี่ยวกับการทำไฟฟ้าช็อตอยู่เนาะ อันนี้ผมคิดว่าถ้ามีตรงนี้เป็นกิมมิกเนี่ยน่าจะน่าสนใจดีนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งเลยก็คือธาตุแสงยังไม่เคยมีอาวุธชิ้นที่เอาไป buff ให้เก่งขึ้นนะครับ ไม่เหมือนกรณีของธาตุไฟและธาตุน้ำอย่างเช่นธาตุน้ำเนี่ยจะเป็นลูกแก้วที่ไม่ใช่ damage นะครับ แต่เน้น buff ให้ skill ธาตุน้ำเนี่ยแรงขึ้น ว่าจะเป็นพัดไฟหรือว่าจะเป็นหอกลาดิสที่ทำให้ปริมาณ damage ธาตุไฟแรงขึ้นอะไรมานี้นะครับ ซึ่งธาตุแสงยังไม่เคยมีอาวุธสายนี้ออกมานะ ฉะนั้นสำหรับใครที่จะเปิดนะครับ ใครที่ไม่ได้มีงบประมาณมาก หรือคุณไม่ได้สนใจตัว collab อยู่แล้วก็ไม่จำเป็นต้องเปิดก็ได้นะครับ รอดู status ก่อนนะว่าเหมาะสมที่จะเปิดหรือเปล่า มันซ้ำกับตำแหน่งตัวไหนหรือเปล่า แล้วลองเทียบกับตัวก่อนดูนะครับว่าควรเปิดหรือเปล่านะ เพราะว่าหลังๆผู้เล่นก็ลดลงแล้วนะครับ อยู่ที่ว่าคุณอยากจะเติมต่อหรืออะไร ส่วนสำหรับผมผมก็ลดลง เหลือเพียงแค่รายเดือนเท่านั้นแล้วนะครับ โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้เป็นการอัปเดตสั้นๆ แล้วก็เป็นการเปรียบทุกคนดูว่าตัวละครตัวไหนเนี่ยโอเคมาแล้วจะมีผลกระทบ ตัวไหนมีแล้วจะกระทบต่อตัวไหน ตัวไหนที่แบบเพิ่งจะมาแล้วมาซ้อนอีกรอบหนึ่งนะครับโอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้มีอันนี้เจอกันคลิปหน้านะครับ